ผู้สาวหัวเผลอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวอันเหลวอย่างใดแค่เป็นนาให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้
ครับต่อก็สนุกสนานกันครับก็เชิญเข้ามาเข้ามาเลยครับ
ขอมีสุขใจ สักวันเถิดนะยังรักลูกหัว เวลาเพียงแต่พอมาผ่อนคลายผ่อนคลายวันนี้ผ่อนคลายไม่ได้แน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์เดี๋ยวก่อนจะเป็นตั้งขอออกอาการเป็นผัวเผลอนำกันมาเด้อมา มวนไปเป็นผัวเผลอนำกันมาเด้อมา
หมู่หนึ่งจะแพ้หมู่ที่สี่เด้อว่าสันว่า ครับพ่อแพ้ครับหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งจะแพ้หมู่ที่สี่เด้อว่าสันว่าเพิ่นฝากประชาสัมพันธ์มาให้นะครับไอ้ฝากนะครับขอน้ำเย็นๆหน่อยว่า
มาแต่หมอลำ
ซันเซนเซอร์คอแห้งแล้ว อ๋อ ก็มาดูเคราะห์นะครับมีน้ำเย็นๆหน่อยพี่ครับ เอ้ยจัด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 
หัวใจบ่ได้เสริมใจร้อนพันการอกหักมาพอปากหอมคอ อยู่กับสาวใจสาวมาลานชีวิตทุกวันอยู่ได้ด้วยการรอ เสียวอย่างไรกับคนหัวใจดองสากหัวมันทองเพื่อคำขวัญประจำใจ ชุดที่ใส่ก็บาดใจคิดโกเรียกตัวว่าเราโซทั้งที่บ่หูความหมาย ลอยคงเอาแต่เงาชุดงามสยุดยิ้มดำเหมือนคนนำสมัย ไอ้สาวสติงซิ่งคือเกยุคใหม่คนนำสมัยแต่จะรักหมอ โบรักสีดำตลอดโบรักสีดำตลอดล้างแค่คิดฮอดอยู่ในความจำโลโซโบรักสีดำโลโซโบรักสีดำแต่ละประจำจากคนจริงใจ ผู้ใดหัวใจก็เจ็บทุกครั้งโอ้จางเป็นแล้วบางเป็นตาได้ สาวโลโซสุขเฮาสาวใจ ก็พอผู้ชายหลายใจเป็นประจำ พอผู้ชายหลายใจเป็นประจำ หัวใจบ่ได้เสริมใจรักมันการอกหักมาเป็นโบรักสี ดำคนไปตามที่ชอบว่างามก่อน แต่ย้อนชีวิตเป็นคือจังหมอลำสู่สาวโลโซโซสุดสะดุดซ้ำสู่ใดก็ตามโบรักสีดำอยู่
นะครับขอบคุณพี่อดุลนะครับขอเคลื่อนขบวนสักหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณสัก ก็ร่วมสนุกสนานกันเนาะเดี๋ยวขอเคลื่อนขบวนสักหน่อยหนึ่งครับ ขยับขยับหน่อยหนึ่งเนาะ
เฮ้เฮ้เฮ้ มาเล่นแค่ทางค่ะสามผลงานเพลงสุดท้ายสำหรับพี่เลพรละไงเราพบสร้างพี่ไทยมาผมบอกมาซื้อพี่น้อง นะคะ
ขยับขบวนไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ตอนนี้มันไม่มีร่มเท่าไหร่
ได้รับอายน้ำหายใจส่งไปทุกวันเก็บแรงสู้งานเพื่อไอ้มันคือที่ต้องเคยยินมองหน้าก็หาและสบตาเวลาเหงาใจเดินนานเท่าไรจำได้ไหมที่เราพบ แต่ยังยังบอกไปพันและแม่ผ่านมา บอกให้มีคนเดียวมาใส่ใจได้เลยสักวันถ้าอยากกังวลแม่ก็พร้อมจะคอยทุกทาง
แล้วก็ขออนุญาตนะครับขยับขบวนไปอีกหน่อยนะครับ ท่านแม่บ้านท่านสมาชิกแม่บ้านนะครับท่านที่ใจบุญนะครับ วันนี้ก็ ขยับไปหน่อยเนาะ
เลยเศร้าอาศิไม่
ครับขยับไปร่มโพก็แล้วกันนะครับท่านอสมนะครับสมนึกซาวนะครับท่านประชาสัมพันธ์มานะครับ ผมก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ ก็ขยับไปถึงต้นโพก็แล้วกันเนาะ
ในมันหัวเหตุการณ์เมื่อยบอกกังดอกขอเป็นแรงใจพี่อยากให้ซอยบอกเดินเดิน ยังพายังไง สั่งหายจ้องใจเนียงตาฝ่าฟันปัญหาตลอดเวลาในทุกเส้นทางถนนลาดยางหรือเป็นทางขึ้นเขาเข้าป่าขอยืนข้างส่งเสียงกำลังใจมา
ครับ ก็ ก็มี
คอยสบ
ผู้ใจบุญนะครับก็ให้อยากไปที่ร่มๆหน่อยว่างั้น ขยับเคลื่อนไปนะครับขยับเคลื่อนกองบุญของเราไปที่ต้นโพก็แล้วกันเนาะนะครับที่หน้าวัดของเรา
เมียขนมข้าหนังอ่อนเป็นคนที่บักดูแลยามอายเขามองเป็นขึ้นนางว่าสายทองว่าแสงเป็นขึ้น
โอ้ยวันนี้บุญมากจริงเลย
หาทางจะอยู่แห่งอายได้สุดทาง คอยจะพลังให้